สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเพื่อนๆครับผมก็เพิ่งตื่นโอ้โหตื่นมาแล้วอากาศมันยังหนาวอยู่แสดงว่า มันต้องขี่รถเพื่อนๆนะก็คิดว่าหนาว2 วันหนาว3 วันนี้ทำมาสำหรับเป็นอาทิตย์แล้วนะใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเพื่อนๆวันนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆมานำเสนอรถ1 คันเลยกันแบบว่า ของแต่งเยอะๆ สภาพดีๆคุ้มๆให้เพื่อนไปขี่เล่นนะครับ Z900 4 สูบสีนี้นะ เคยเอามาขายอยู่มันแค่ครั้งเดียวนะครั้งนี้ครั้งที่2นะ ตัวนี้เป็นดำโครงแดงนะของคาวาซากินะครับคันนี้รถโคตรสวยครับเมื่อกี้ให้ตอนเช้าให้โจขี่มาให้ดูเลยนะขี่ดีไหมโจ
กี่ดีพี่
ท่อออกเต็มเลยใช่ไหม
นุ่ม ใช่
SC แท้นะครับท่อฟูทั้งเส้นนะครับเพื่อนๆ ขี่ไม่ดีได้ไงนะท่อฟู
ว่าแล้วเสียงนุ่มๆ
น็อตแดงทั้งคันชิวหน้านะครับมือเบรกมือคลัตช์ ล้อแดง ตรงรุ่นการ์ดหม้อน้ำ แหมเสียงนกร้องเนี่ยแคสบาร์กันล้มตัวเต็มนะครับ แล้ว <coughs> ก็ตัวยึดโชคหลังนี่เป็นไงสวยด้วยอยู่ท่อฟู ยางRosso ยังสวยนะครับ แกก็มีเดี๋ยวพับได้ตรงนี้ของ 7 Speed นะครับแล้วก็พวกไฟลงไฟเลี้ยว เบาะซ้อนมีครบนะครับแล้วก็มี Quick Shifter ด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็สปูนตั้งล้อ น้ำมันของเหลวเปลี่ยนใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ครับแล้วก็มีนี่ด้วยกันสะบัดมาตินโหวิ่งแค่ 10,000 กิโลเท่านั้น กันสะบัดมาตินนี่แพงมากเลยนะ แล้วก็มีนี่ตรวจกันถังมีอะไรเงี้ยนี่ 10,000 กิโล สวยจัด QK2 นะ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะเพื่อน จะไม่มาเต็มได้ไงก็ท่อเป็นฟูอ่ะเพื่อนคุ้มมากเพื่อนคันนี้คือสวยเลยและรถปี2019นะเสียง นะ ลองซัดดูหน่อยใช่ป่ะ ไปถ่าย เดี๋ยวรู้ เสียงโคตร ดีมาก ให้ฟังเสียงดูฟังเสียงดู โอ้ ออกเต็ม เต็มเลยอะ โหมาเปิดนะ โล่งเลยเนาะโอ้ โหอันนี้ที่ดีจริงว่ะ เพื่อนๆนะถ้าเป็นที่อื่นนะหรือว่าไงผมไม่ทราบนะผมว่านะเขาต้องเอาท่อไปขายแต่ก็ใส่ท่อเดิมๆมาให้เพื่อนๆนี่ท่อนี้โอ้โหบอกเลยเพื่อน ใครได้ลองคือสุดนะครับ ผมเปิดราคาขายเพียงแค่209,000 บาทเท่านั้นโคตรถูกนะครับ209,000 บาทใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มรถไปถึงหน้าบ้านคุณไม่ชอบใจรถไม่ดี เอาตังค์คืนได้เลยนะคันนี้สำหรับคันนี้นะครับสนใจโทร 089-911-4064 Sax รุ่นทำกินสวัสดีครับ เชียร์